จะไปไหนจะรีบไปไหน
จะไปต่างประเทศ
จะไปทำอะไรต่างประเทศอะไรเมืองไทยอยู่เนี่ย
ไปดูงาน
กินข้าวเมืองไทยเนี่ยรู้มั่งวันนี้เขาขายเนี่ยเคยเดินไปดูไหมว่าเขาขายเนี่ยไม้เท่าไหร่ขายยังไงเขาทำแบบไหนกว่าจะได้มานั่งขายเนี่ยและอันนี้ต้องใช้อะไรยังไงเคยรู้บ้างไหมไม่เคยรู้ไงมีแต่ไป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 ไม่เคยสนใจอะไรว่าประชาชนจะอยู่ยังไงมาเพื่ออะไรมาได้อะไรวันนี้ได้อะไรถามหน่อยสิได้อะไรกลับไปมั่ง
ได้แน่นอนได้แน่นอน
ได้อะไร
เดี๋ยวรอระบบเขารันอะไรให้เรียบร้อยก่อนกำลังประชุมกันอยู่แล้วก็ส่งเข้ากระทรวงพอเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าประชุมสภาหนึ่ง
สร้าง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 ไม่เสร็จสักทีมีแต่พูดมีแต่พูดเคยทำอะไรมั่งเนี่ยฮะเอาอะไรไม่ต้องพูดเยอะ10,000อะเมื่อไหร่จะให้10,000เมื่อไหร่จะให้มึงเอาห่างๆเลยเนี่ยมึงก็ตัวดีน้ำก็ไม่ค่อยอยากจะอาบสูงสิงจังเลยสูงสิงจังเข้าใกล้จัง
ถ้าผมใส่สูทนะครับ
ใส่สูทแต่น้ำไม่อาบไงมันสกปรกค่ะสกปรกไม่ต้องพูดนี่ตัวหนึ่งเนี่ยก็อยู่แต่ละอาบอบนวดรู้ไปหมดว่าอาบอบนวดตรงไหนมีอะไรยังไงนวดจังกับ